สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ชวินมาเฝ้าขอนไม้อีกแล้ว มายกยออีกแล้วนะครับ ตอนเช้าวันนี้ ประมาณ6 โมงเช้านะครับ ออกมาตั้งแต่ มืดๆละ แต่เพิ่งมาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวชวินยกครั้งแรกให้ดูก่อนนะครับ ว่าจะหมานไหมนะครับเช้านี้ อะไรอะ อะไร ปลาฝา โอ้ ปลาฝา เดี๋ยวก่อน เอาออกก่อน โอ้ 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 โอ้เฮ้ยออกไปเห วาก งูอย่างใหญ่ เสียดายครับปลาฝาตัวอย่างใหญ่เลย โอ้น่าจะหลายโล เพราะว่าเอ็นยอเส้นเล็กนะครับ เอามันไม่ได้นะครับ ต้องเอ็นยอเส้นใหญ่นะครับ ช็อตเด็ดครับ บะไดเฮกัม ออกไปเฮ เดี๋ยวลุ้น ตาต่อไปเลยนะครับ ครั้งต่อไปเลยนะครับ โอ้ ปลาขาวตัวเล็ก โตหนึ่ง สะสมไป มา ปลาขาวหนึ่งตัว มาแล้วครับ ปลาขาว ไซส์สวยๆ ปูครับปู ตกจ๋ำได้แผวปู วันนี้ไม่เป็นผลครับ ไม่ค่อยได้เลย ผ่านไปชั่วโมงกว่า ได้ปลาสี่ห้าโต ได้ประมาณนี้ ชวินจะปิดคลิปเลยนะครับ แต่ก็ยังจะยกต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศท้องทุ่งนามาฝากก็แล้วกันนะครับ เช้านี้ ได้ปลาฝาโตหนึ่งก็หวากจ๋ำออกไปเฮ แต่ตี้ได้หลายร้อย เอาไปขายให้คนที่เขาไปปล่อยนะครับ เหมือนได้บุญเนาะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศท้องทุ่งนามาฝากกันแล้วกันนะครับ ชวินเก็บบรรยากาศท้องทุ่งนามาฝากนะครับ เพราะว่าเช้านี้ยกยอไม่ได้เลย ได้ปลาสัก 10 กว่าโต ปลาฝาเข้าจ๋ำโตหนึ่งก็หวากจ๋ำออกไปเฮ เสียดายครับ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เป็นท้องทุ่งนาของน้าชายนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเก็บเกี่ยวแล้ว บรรยากาศรอบๆ นะครับ ปีนี้ข้าวสวยครับ เพราะว่าน้ำดีฝนดี ชวินพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ บางทีก็อาจจะหลุดภาษาพื้นถิ่นไปบ้าง ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจนะครับ พี่น้องฝั่งลาว พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ ขอบคุณที่กดซับให้นะครับ เดี๋ยวชวินไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนนะครับ อาจจะช้าหน่อย เดี๋ยว YouTube จะยึดซับนะครับ ถ้าไปกดเร็ว ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ซับหาย ซับหายไปหนักขนาด ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ต่างคนต่างกดให้กันนะครับ ไม่เว้นระยะห่างกัน หรือไม่ก็เข้ามาดูแค่แป๊บเดียว 10 วิ 20 วิก็กดซับนะครับ หรือก็เม้นแบบที่เหมือนกับการจงใจเป็นแลกซับนะครับ เพราะว่ามันจะผิดกฎ YouTube ซึ่งทุกคนอาจจะเข้าใจแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จมาก่อนนะครับ แต่สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ ไม่ใช่อื่นไกล เหมือนกับชวินนี่แหละครับ ใหม่ๆก็อยากได้ซับนะครับ เข้าไปกดซับ เข้าไปเม้น ฝากให้ติดตามอะไรจำพวกนี้นะครับ +1 +2 อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งชวินก็ทำอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง มันก็ได้มาจริงๆนะครับ ได้มาแล้วก็ตอนเย็นมาก็หายไปหมดเลย เพิ่งเข้าใจว่านั่นเป็นการผิดกฎ YouTube นะครับ เป็นการแลกซับกัน บรรยากาศสวยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ